ความคิดเห็นเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ ดูอย่างเช่นตะไคร้ จะมีตะไคร้หอม ตะไคร้บ้าน ตะไคร้เกษตร แล้วแต่ใครจะชอบตะไคร้แบบไหน เหมือนอย่างเม็ดทรายเนี่ย เม็ดทรายมีเม็ดทรายหยาบ เม็ดทรายละเอียด ละเอียดถึงกับละเอียดเนี่ยเห็นไหมความคิดมันต่างกัน มันจะจับของคน ไหนคนหนึ่ง ก็ไม่ได้ เพราะว่าความคิดเห็นต่างกัน บางคนก็เกิดความ หมั่นไส้ในตัวนิดๆ หรือจะ กลางนิดๆว่าทำอะไรอยู่วะเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่ได้ทำเองนะ ย่อมไม่มีความรู้สึกที่จะรู้ได้ลึกซึ้ง เท่ากับลงมือทำ จบ